เมื่อวานเนี่ยถ้าเกิดคนที่ไม่ได้รู้เบื้องหลังความเคลื่อนไหวว่ามันจะมีอะไรต่อไปเนี่ยคือเรียกว่าแทบจะปรับ ไม่ทันเลยว่าอ้าวมันสถานการณ์มันเปลี่ยนมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนเปลี่ยนตลอด
มันหักมุม ระหว่างแถลงข่าวรู้ไหมในโลกโซเชียลเขาตั้งเลยละครฉากใหญ่มันเริ่มขึ้นแล้วกำลังจะจบในขณะที่โซเชียลบางโซเชียลนะคะเราก็เห็นหลายคนโพสต์เยอะแยะมากเลยว่าอาหารเม็ดขาดตลาด
ฮะ อ๋อ ใช่ โอ้โห
เอ๊ะเราก็งงเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นอาหารเม็ดขาดตลาดนะบางคนเขาก็บอกเลยเนี่ยอาหารเม็ดขาดตลาดเราก็เลยงงมันเกิดอะไรขึ้น
คือดู <chuckles> ก็อะไรกินอาหารเม็ดบ้างล่ะฮะ
ไม่รู้ไงก็เลยงงกันไงแล้วมันก็มีการหักมุมไปดูณสุดท้ายแล้วนะคะจนประมาณหลังบ่ายโมงอ่ะก็เลยมีคำยืนยันออกมาชัดเจนว่ามีคำสั่งนายกรัฐมนตรีเด้งทั้งคู่เลย
<chuckles> เออ ใช่
เด้งทั้งคู่เลยไปดูกันคำสั่งเด้งที่ออกมาเดี๋ยวจะมาบอกว่าก่อนจะมีคำสั่งเด้งเนี่ยที่นายกเรียกไปพูดคุยตอน
นะฮะ
11 โมงอ่ะคุยอะไรบ้างนี่คือคำสั่งเด้งที่ออกมาค่ะ
ใช่เราไฮไลท์ตรงสีแดงเลยแล้วกันนะฮะว่ามีข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานตามควรที่ปรากฏถึงความขัดแย้งจนเป็นที่ประจักษ์ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติและประชาชนทั่วไปนะครับแบ่งฝักแบ่งฝ่าย
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นที่
แบ่งฝักแบ่งฝ่ายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ใช่ นะครับ แล้วก็มาอีกตัวหนึ่งไฮไลท์จนกระทั่งที่สุด ถึงขนาดมีการกล่าวหาให้มีการดำเนินคดีอาญาแสดงให้เห็นถึงความปฏิปักษ์ต่อกันและความขัดแย้งที่ส่อจะลุกลามบานปลายจนไม่อาจจะหาข้อยุติได้
ตรงนี้แหละ
นะฮะ นี่แหละ
ช็อตนี้แหละถ้าเราย้อนกลับไปดูหนังสือนะคะเราจะเห็นว่าสถานการณ์มันลุกลามบานปลาย
ครับ
จริงๆเรื่องนี้ตั้งแต่ช็อตช่วงค่ำวันที่ 19 แล้วท่านนายกเนี่ยก็เริ่มมีสัญญาณอะไรบางอย่างมีคนแอบกระซิบให้ฟังว่าท่านนายกเริ่มมีสัญญาณจะเคลียร์หมดเลยเนี่ยแหละจะตัดสินใจอะไรบางอย่างกับเรื่องนี้เขาบอกว่าน่าจะมีข่าวแว่วหลุดไปที่บิ๊กโจ๊กหรือเปล่านั่นจึงเป็นเหตุที่ทำให้บิ๊กโจ๊กเนี่ย ตัดสินใจต่อสาย แล้วขอเคลียร์ใจกับบิ๊กต่อว่ามันต้องจบแล้วมันต้องหย่าศึกแล้วถ้าไม่หย่าศึกนะรับรองงานนี้ตายหมู่
อืม ครับ
นะคะตายหมู่แน่นอน
อา
นั่นจึงเป็นที่มาที่มีคำสั่งแบบนี้และในที่สุดก็มีคำสั่งให้เด้งทั้งพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผบตรและพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานไปปฏิบัติราชการนอกสำนักงานตำรวจแห่งชาติถ้าพูดง่ายๆก็คือให้มาปฏิบัติราชการสำนักนายกรัฐมนตรีโดยไม่ขาดจากอัตราเงินเดือนทางสังกัดเดิมก็คือตำแหน่งยังอยู่นะตำแหน่งผบตรรองผบตรยังอยู่เพราะไม่ได้ขาดจากตำแหน่งเดิมเงินเดือนก็ยังได้เท่าเดิมแต่ย้ายออกมาก่อนเพราะระหว่างนี้จะมีการตั้งคณะกรรมการเข้าไปตรวจสอบข้อเท็จจริง
แค่เปลี่ยนที่ ครับ
ให้เวลาเบื้องต้น60 วัน
ก็
นั่นจึงเป็นที่มา
ถือว่าเป็นช็อตที่ก็ตกใจกันเหมือนกันว่าคำสั่งที่เกิดขึ้นอันนี้โอ้โห ถ้าย้อนดูเนี่ยเหมือนจะไม่เคยเห็นแบบนี้กันมาก่อน
ใช่ค่ะ
ในการสั่งผบ.ตร.ไปทำงานที่สำนักนายกรัฐมนตรี
ไปดูช็อตนี้ดีกว่านะคะไปดูบางช่วงบางตอนคลิปนะคะที่ท่านนายกรัฐมนตรีท่านนายกเศรษฐาเนี่ยหลังจากเรียกท่านพลตำรวจเอกกิตติรัตน์เข้าไปพูดคุยแล้วก็สั่งงานแล้วว่าจะต้องดำเนินการอะไรอย่างไรหลังจากนั้น บ่ายโมงครึ่ง มีคนกระซิบบอกมาท่านนายกลงนามในคำสั่งฉบับนี้ที่เราอ่านสาระเมื่อสักครู่นี้
ครับ
แล้วหลังจากนั้นประมาณบ่าย 2:30 น.ท่านนายกก็ออกมายืนยันชัดเจนว่ามีคำสั่งเด้งเพราะว่าตอนที่มีข่าวออกมาตั้งแต่ช่วงบ่ายโมง มันก็มีข่าวกระเซ็นกระสายออกมาว่าเด้งแล้วมีคำสั่งเด้งแล้วแต่ยังไม่มีใครเห็นหนังสือ
ใช่
นะคะหนังสือตามออกมาทีหลังและจนในที่สุดบ่าย 2:30 น.ไปดูนะคะบางช่วงบางตอนที่ท่านนายกเศรษฐาพูดเอง เชิญค่ะ
จะมี คำสั่งการออกไปอันหนึ่งตั้งคณะกรรมการมา3ท่านครับยืนยันเป็นการชั่วคราวและไม่ได้เป็นการลงโทษทุกอย่างขั้นตอนเงินเดือนทุกอย่างยังเหมือนเดิมทุกอย่างครับไม่ได้เป็นการลงโทษ
อันนี้เป็นคำยืนยันนะคะว่าหลังจากมีการสั่งเด้งและตั้งรักษาการแล้วคำสั่งต่อมาก็มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง
ครับ
แล้วก็เป็นการยืนยันว่าไม่ได้เป็นการลงโทษแต่ต้องการตรวจสอบข้อเท็จจริงเพราะว่าเราได้เห็นศึกทั้งสองฝ่ายมาก่อนหน้านี้แล้วต่างฝ่ายต่างก็มีข้อมูลต่างฝ่ายต่างก็ยืนยันบิ๊กโจ๊กยืนยันฟันธงชัดเจนตั้งแต่แรกแล้วว่าพนักงานสอบสวนไม่มีอำนาจในการสอบสวนหรือเรียกบิ๊กโจ๊กใดๆทั้งสิ้นเพราะคดีนี้ไปอยู่ในมือปปช.แล้วนี่คือสิ่งที่บิ๊กโจ๊กพยายามต่อสู้ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมารวมถึงการให้ทนายความออกมายืนยันอธิบายเรื่องนี้แล้วก็มีเอกสารหลักฐานอะไรประกอบเอกสารเราไม่ว่ากันไส้ในเพราะว่าถึงเวลาสอบสวนข้อเท็จจริงนะคะเอกสารบางอย่างจะต้องไปตรวจสอบนะแล้วต้องตอบให้ได้นะว่าเอกสารจริงไม่จริงอย่างไรเพราะเอกสารบางตัวมันไม่ตรงกันเพราะฉะนั้นตรงนั้นต้องมีข้อพิสูจน์ออกมาเราจะคอยเกาะติดแล้วก็ทวงถามด้วยและเดี๋ยวจะบอกว่าเอกสารตรงไหนมันตรงไม่ตรง
ครับ ใช่กับอีกอย่างหนึ่งที่ผู้สื่อข่าวก็พยายามที่จะถามท่านนายกรัฐมนตรีเอาในเมื่อมีคำสั่งมี สั่งการออกมาแบบนี้แล้วเนี่ย จะสามารถที่จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันคลี่คลายมันสงบลงได้หรือเปล่าในสำนักงานตำรวจแห่งชาติลองไปฟังท่านนายกรัฐมนตรีอีกสักครั้งว่าท่านตอบว่าอะไรกับคำสั่งนี้ฮะ
ค่ะ เชิญค่ะ
ท่านนายกมั่นใจไหมว่าความขัดแย้งในตำรวจนี่คือจะเรียบร้อยไม่มีบานปลายมากกว่านี้
ผมเรียนครับเป็นหน้าที่ของในฐานะผมที่ต้องปฏิบัติตามหน้าที่ที่ทำตรงนี้ปฏิบัติตามหน้าที่ของรัฐธรรมนูญทุกประการ นะครับแล้วก็ไม่ได้สบายใจที่ต้องทำอย่างนี้ นะครับเพียงแต่ว่าเป็นหน้าที่ที่เราต้องทำเพื่อจริงๆแล้วเนี่ยสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็จะได้ เดินไปข้างหน้าได้นะครับมีหน้าที่หลักในการดูแลพี่น้องประชาชน นะครับตรงนี้ผมก็เชื่อว่า ทุกอย่างก็จะค่อยๆคลี่คลายไปทางที่ดีขึ้นถ้าเกิดภายใน60 วันแล้วถ้าเกิด ทางท่านคณะกรรมการทั้ง3ท่านผมก็อยากจะไปชี้นำอะไรนะครับถ้าเกิดตรวจสอบมาแล้วว่ากระบวนการยุติธรรมเนี่ยซึ่งอาจจะใช้เวลามากกว่า2 เดือน60 วันก็ตามทีเนี่ยแต่ถ้าเกิดพิสูจน์ได้ว่ากระบวนการยุติธรรมสามารถเดินไปได้ โดยที่ไม่ต้องมีการก้าวก่ายหรือแทรกแซงได้เนี่ยก็เดี๋ยวพิจารณาจะโอนย้ายกลับมาก็ได้นะ
ชัดเจนว่าไม่ได้เป็นการลงโทษแต่ว่าต้องการที่จะคลี่คลายสถานการณ์แล้วก็ตรวจสอบข้อเท็จจริง
ครับ
ถ้าตรวจสอบแล้วไม่มีอะไรยังไงก็ยังกลับมาในตำแหน่งเดิมได้อันนี้ต้องรอจับตานะเพราะหลายคนตั้งคำถามตั้งข้อสงสัยไว้เยอะแต่จะขอขยายความตรงนี้นิดนึงหลายคนก็สงสัยว่าช่วงที่ท่านนายก เรียก2บิ๊กเข้าไปพูดคุย จริงๆในช็อตนั้นน่ะท่านนายกเนี่ยไม่ได้พูดอะไรเยอะคุยกันประมาณ20นาทีทุกคนรับรู้รับทราบของข้อมูลอยู่แล้วว่าต่างฝ่ายเอาพูดง่ายๆต่างฝ่ายต่างก็ถือเขาเรียกว่า ถือข้อมูลของอีกฝ่ายหนึ่งไว้แล้วกันเป็นข้อมูลเด็ด
ใช่ อืม
เป็นข้อมูลที่ถ้าเปิดออกมาขอโทษนะคะตายหมู่
อือฮึ
ไม่ได้ตายเดี่ยวแน่นอนเพราะถ้าไปถึงจุดๆนั้นเนี่ยก็บอกได้เลยว่าสตช.พังแน่นอน
ครับ
แล้วมันจะไม่เหลือคนทำงานเลยนะ
อือฮึ
ถ้าสาวกันไปลากไส้กันไปเส้นเงินไม่ได้มีแค่34เส้นอย่างที่บอกมันมีมากกว่านั้นแล้วมันอาจจะขยายผลไปถึงอื่นๆอีกเพราะฉะนั้นโอ้โหมันเรียกได้ว่าถ้าเปิดกันจริงๆและทำกันจริงๆมันเยอะมันขยายผล
20 นาทีที่ท่านนายกรัฐมนตรีเรียกคุยแต่พอช่วงที่มีการแถลงข่าวคู่กัน มันปรากฏภาพที่ทำให้พี่รัฐบอกว่าอาหารเม็ดขาดตลาดเนี่ย
มันดูหวานชื่นไงสังคมก็พูดกันเยอะจริงๆแล้วเนี่ยช็อตที่ท่านนายกเรียก2บิ๊กไปคุยอ่ะท่านนายกต้องการแค่ให้2บิ๊กเนี่ยออกมาเคลียร์ออกมาพูดกับสังคมเพื่อเป็นการเอาพูดง่ายๆอย่าศึก
อา ครับ
อย่าได้เห็นภาพที่ต่างคนต่างเอาข้อมูลออกมาแฉเอาลูกน้องออกมาแฉเอาทนายออกมาแฉมันไม่ส่งผลดีต่อองค์กรแล้วอย่าลืมนะ ท่านนายกรัฐมนตรีคุมตำรวจนะ ถ้าท่านนายกรัฐมนตรีคุมตำรวจแล้วปล่อยให้มันปะชาดะกันแบบนี้คนที่เสียคือท่านนายกรัฐมนตรี
อือฮึ
เพราะฉะนั้นท่านนายกรัฐมนตรีในเมื่อคุมตำรวจแล้วก็จะต้องบริหารจัดการต้องแสดงภาวะผู้นำให้สังคมได้รับรู้ว่าสามารถ control สามารถควบคุมหน่วยงานสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้
ครับ
จึงเป็นที่มาของคำสั่งเด็ดขาดเชื่อว่าท่านนายกก็คงตัดสินใจลำบากในการที่จะสั่งเด้งทั้งผบ.ตร.และก็รองผบ.ตร.
ใช่แต่ว่าหนึ่งคำถามก็มีเสียงที่แอบถามมาเหมือนกันว่า
คู่
อันเนี้ยมีเบื้องหลังที่มากกว่านายกรัฐมนตรีอีกหรือเปล่า
ก็จริงๆว่าระหว่างคลุมเครือนะหลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะท่านนายกตัดสินใจเองหรือเปล่าหรือว่ามีใครสั่งมามีใบสั่งมาจากคนโน้นคนนี้หรือเปล่าทุกคนคิดกันไปเยอะว่ามีใบสั่งมาตรวจสอบแล้วเมื่อคืนยืนยันว่าเรื่องนี้ท่านนายกพร้อมรับผิดชอบเอง
อา
แล้วท่านนายกก็ตัดสินใจเองนะคะในฐานะที่เป็นผู้นำในฐานะที่ดูแลรับผิดชอบกตร.ถามว่าถ้าท่านนายกไม่ตัดสินใจอะไรจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ปล่อยให้องค์กรทะเลาะกันแบบนี้แน่นอนนายกเสียคุมกตร.ไม่อยู่และที่สำคัญอย่าลืมจะมีการเปิดอภิปรายแบบไม่ลงมติ
ใช่
เรื่องนี้ต้องไปถึงมือในศึกซักฟอกแน่นอนท่านนายกจะตอบอย่างไรก็จะเป็นผลเสียผลกระทบมาที่ท่านนายกโดยตรง
ครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ท่านนายกเศรษฐาจำเป็นต้องใช้ภาวะความเป็นผู้นำในการตัดสินใจขั้นเด็ดขาด
แต่ว่าการตัดสินใจที่เรียกสองท่านมามันก็เกิดเป็นคำถามในเมื่อ ตอนที่กำลังจะเปิดเส้นเงินมันพูดถึงตัวย่อเป็นต่อเต่า
นายพลตอเต่ามีภรรยากอไก่
นายพลต่อเต่าภรรยากอไก่พี่สาวจอจานพี่ชายชอช้าง
พี่ชายชอช้าง นี่ไง
โอเคสังคมคิดได้ฮะว่าน่าจะเป็นใครบ้างอย่างไร
สังคมตำรวจเขารู้แต่ปัญหาคือพอแถลงข่าวมาแบบนี้โดยเฉพาะบิ๊กโจ๊กบอก
ใช่
set zero ส่วนลูกน้องที่ถูกดำเนินคดีก็ดำเนินไปแต่ส่วนของตัวเองก็ให้ set zero ลืมกันไปหลายคนบอกเอ้ยลืมไม่ได้นะ คดีมันค้างอยู่แบบนี้อ่ะนั่นแปลว่าวันที่ 21 ก็ต้องจบด้วยคือ set zero หรือเปล่าเดี๋ยวไปฟังช่วงนี้กันต่อนะคะนักข่าวถามท่านนายกค่ะ
อย่างตัวละครที่เป็นข่าวเนี่ยอย่างนายพลต่อเต่ามันมีมากกว่าตอเดียวเนี่ยทำไมเจาะจงถึงแค่ตอนนี้แล้วก็แค่สองคนนี้
ผมไม่อยากจะไปพูดต่อนะครับเรื่องนี้มันจะเป็นก้าวก่ายกระบวนการยุติธรรมก็อย่างที่บอกนะครับไม่อยากให้ปรากฏชื่อพวกนี้เข้ามาไม่อยากให้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้ทางข้าราชการท่านผู้ใหญ่คนใดคนหนึ่งมาพูดตรงนี้แล้วนะครับให้กระบวนการยุติธรรมไปเดินไปได้ด้วยการไม่ต้องมีการแทรกแซงหรือมีการล็อบบี้กันเกิดขึ้นดีกว่านะครับพวกเราทุกคนจะได้สบายใจว่ากระบวนการทุกอย่างได้เป็นไปตามถูกต้องตามกฎหมายตามรัฐธรรมนูญไว้นะครับทุกคนจะได้ปฏิบัติหน้าที่ตัวเองได้อย่างเต็มที่ นะครับก็เป็นความลำบากใจก็เป็นความไม่สบายใจที่ต้องทำอย่างนี้เกิดขึ้นแต่ผมว่าถึงเวลาแล้วที่จริงๆแล้วเนี่ยมันต้องเอาคู่ที่มีความขัดแย้งนะครับ ออกไปจากระบบก่อนนะครับแล้วก็ให้กระบวนการยุติธรรมเดินไปได้ นะครับไม่ปราศจากการแทรกแซงนะครับผมพูดไปแล้ว 2-3 หนแล้วนะครับอันนี้ผมเชื่อว่าทุกคนเข้าใจทุกท่านเข้าใจ นะครับถึงประเด็นที่ว่าทำไมเราต้องมีวันนี้เกิดขึ้นนะครับ
ต้องปฏิบัติการให้เลือดหยุดไหลก่อนไม่งั้นองค์กร จะไปมากกว่านี้ก็เลยวิธีที่ดีสุดก็เอาคู่ขัดแย้งออกจากสถานการณ์ขัดแย้งแล้วให้กระบวนการยุติธรรมเดิน
ใช่ก็ให้มีการตรวจสอบไป